สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิภาพรวัฒนาวิทย์ค่ะกับช่วงนักข่าวพลเมือง C-REPORTER พื้นที่สาธารณะที่คุณผู้ชมสามารถแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณมาได้ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาทั้งในโรงเรียนและมหาวิทยาลัยลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้กลุ่มนักกิจกรรมด้านการศึกษากว่า เจ็ดสิบ คนรวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถึงกระบวนการจัดการศึกษาภายใต้ชื่อมหาลัยเถื่อนปีที่สองซึ่งงานนี้จัดขึ้นที่มูลนิธิสื่อชาวบ้านมะขามป้อมอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะบรรยากาศและขั้นตอนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะเป็นอย่างไรติดตามจากนักข่าวพลเมืองมหาลัยเถื่อนคุณภาวินีชัยภาคค่ะ
ก็มหาลัยเถื่อนก็เกิดขึ้นจากเหมือนแบบ นักกิจกรรมหลายๆคนนะฮะกิจกรรมการเรียนรู้หลายคนก็ทำงานเรื่องกระบวนการเรียนรู้กับเยาวชนกับลูกตัวเองบ้าง <laughs> กับ ลูกศิษย์อะไรเงี้ยนะฮะก็คิดว่าเรามาคุยกันว่าเออมันก็ตอนนี้มันก็มีวิกฤตเรื่องการศึกษาเนาะหลายอันมันก็เป็นการเรียนรู้หรือว่าเป็นการศึกษาเพื่อที่จะสอบผ่านอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าความหมายของการศึกษาหรือว่าการเรียนรู้จริงๆอ่ะมันก็ค่อนข้างจะหายไปจากห้องเรียน อันนี้คือทั้งระดับตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงเด็กโตรวมทั้งผู้ใหญ่อย่างนี้ด้วยนะฮะเราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ทุกคนน่ะมีความสนใจ กระหายใฝ่รู้อยู่ ถ้าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงสร้างเครือข่ายสร้างพลังการเรียนรู้เหล่านี้ให้เกิดขึ้นได้จริงเนี่ยผมคิดว่ามันจะเป็นการ ขับเคลื่อนหรือว่าการสร้างแรงสั่นสะเทือนที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ของการศึกษาในในบ้านเราเนี่ย ได้สอดคล้องกับโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปนะฮะเราไม่สามารถที่จะไปใช้ทฤษฎีหรือรูปแบบการศึกษาแบบเดิมๆได้อีกต่อไปนั่นหมายความว่า สิ่งที่เราเชื่อว่า ผู้รู้ต้องให้ความรู้ผู้ที่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีคิดว่าทุกคนมีความรู้เท่าๆกันแล้วสานความรู้นั้นแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะเกิดพลังทางสังคม ที่น่าสนใจ
เรื่องความเชื่อเหมือนกันนะคะ ระบบการศึกษาไทยเนี่ยก็จะปลูกฝังให้นักเรียนอ่ะมีความเชื่อเหมือนกัน เช่น เชื่อว่าเราต้อง ต้อง ต้องเคารพอาจารย์ อันนี้คือไม่ได้หมายถึงว่าถ้าเกิดไม่เคารพอาจารย์นี่ผิดนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราไม่สามารถแตะต้องหรือว่า เราไม่สามารถไป วิจารณ์อะไรได้อะไรมาเนี้ยค่ะก็จากรูปนะคะก็เป็นรูปที่ทุกคนเนี่ย เข้าร่วมพิธีกรรมไหว้ครูซึ่งพิธีกรรมไหว้ครูเนี่ยความจริงเป็นพิธีกรรมที่ เออขึ้นอยู่กับความเคารพของส่วนบุคคลใช่ไหมคะแต่ว่ารูปเนี้ยเราต้องบังคับให้ทุกคนเนี่ยออกแบบพานไหว้ครู
สิ่งที่ทำให้พี่ได้เนี่ยพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของการทำให้พี่เองเนี่ยพบว่ากระบวนการเรียนรู้ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้ตัวผู้เรียนเนี่ยหันกลับมามองตัวเองอะค่ะหันกลับมามองสิ่งเล็กๆรอบตัวเนาะซึ่งบางทีเนี่ยความเร็วของโลกเนี่ยมันทำให้เราละเลยการมองรายละเอียดแต่พอมาอยู่มหาลัยเถื่อนเนี่ยการที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตช้าๆนะคะได้มีโอกาสดู ธรรมชาติรอบตัวดูสิ่งมีชีวิตเล็กๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความละเอียดมากขึ้นกับการที่จะกลับไปดูเพื่อนร่วมงานเรานะคะดู คนที่เขาอาจจะคิดต่างจากเราหรือคนที่เขามี อำนาจมีนโยบายเนี่ยว่ามันมีรายละเอียดอะไรอีกบ้างไหมที่เราจะดึง เชื่อมประสานในการทำงานกับเขาต่อไปได้แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในระบบนั้นนะคะ
ตลอดทั้ง ห้า วันผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมได้ผลัดกันเรียนเปลี่ยนกันสอนทั้งหมด สิบสี่ วิชานะคะ โดยที่มาของเนื้อหามาจากความรู้และประสบการณ์อย่างหลากหลาย ภายใต้แนวคิดที่ว่าผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งหลังจากนี้พวกเขาจะมีการพบปะระหว่างปีอีกครั้ง เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนขยายพื้นที่ เพราะพวกเขาเชื่อว่าผู้ที่มีศักยภาพในการจัดระบบการศึกษา ไม่ได้มีเพียงเพราะผู้ที่อยู่ในสถาบันการศึกษาเท่านั้นค่ะ เพราะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมล้วนแล้วแต่เชื่อมโยงกัน คุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งกับนักข่าวพลเมือง ด้วยการแบ่งปันมุมมองและเรื่องราวใกล้ๆตัวของคุณ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพีบีเอส หรือทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด หก หนึ่ง สอง แปด ห้า เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ กลับมาพบกับ C-Reporter ได้ใหม่ในช่วงวันใหม่ไทย พี บี เอส สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ